สบายดีช่วงเย็นๆ มานาคือเก่าจ้าพี่น้อง มา พาปีโป้มานาคือเก่าช่วงเย็นๆ ขี้ตะเว็นพวมสิลุกลับขอบฟ้า อันนี้อ้อย อ้อยป่าข้างๆ นาพี่น้อง เขาเจ้าเผา เบิ่งโลด บ่มีอ้อยดอก มีแต่ตอหญ้านั่นล่ะ นั่นล่ะตออ้อย โอ้ย เขาเจ้าเผาแต่หึงนี่ บ่ได้มานา 3 มื้อ 4 มื้อ เผาแล้วเรียบร้อย เขาคือกล้าเผา บ่ย้านมันลามบ่ เฟืองหลายปานพี่น้อง โอ้ แล่นขี้ดินง่ายง่องเลย ปีโป้ไหม บรรยากาศยามมื้อแลง มาเบิ่ง สิย่างลงไปเบิ่งไอ้ สิย่างลงไปเบิ่งนางานนั่นพี่น้อง จากมื้อนั้นก็บ่ได้มาอีกเลยพี่น้อง จากมื้อไอ้ที่เขาเจ้ามาลอกนา ลอกไฮ่ ย่างลงไปเบิ่งก่อน รถ 10 ล้อนี่แล่นดูบ่ดีเลยพี่น้อง ดินฟุกเบิด ราบเป็นหน้ากองเลย <laughs> แน่นติ๊กเลยนี่ แน่นติ๊กเลย เอ้า ผู้ใดคือบ่เอาควายเข้าคอก คือค่ำแล้ว ควายใคร มาเด้อ มาเด้อ ปีโป้ แม่นแนวมันเป็นหยังล่ะ พามานา ทุ่งกุลาร้องไห้ อู้หูย เก่งจังเลย มา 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 แล่นหัวดับตับไหม้เลยบักโป้ วิ่งหูดับตับไหม้เลย ไป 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 ไปเบิ่งอันหนองสระน้ำก่อน น้ำมันบกไป เป็นจะได้กินปลาบ่ ว่ามันเขาเอาลักเอาไปเบิดแล้วบ่ บ่เหลือดอกทางลัก พี่น้อง พวกยาบ้า พวกนี้มักลักกิน ขโมยกิน รู้อยู่ว่าผู้ใดลัก แต่ก็ห้ามเขาบ่ได้ เพราะว่าคนเจ้าของมาเอาไปกินพี่น้อง ควายไหม ควายบักเถิก ควายผู้ใดวะ ควายเถิก ควายเถิก ใบน้ำเจียง แม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดเคยเห็นบ่นี่ ต้นน้ำเจียงเพิ่นเอิ้นแม่นบ่ น่าสิแม่นอยู่เด้นี่ ไปเป็นขี้กระตูดกระตีดนะ อุ๊ย คือเป็นจั่งซั้น มันต้นน้ำเจียงอยู่บ่พี่น้อง คือต้นอิหยัง แต่ก็งามดีเด้ล่ะ เนี่ย ส่องให้เบิ่งพี่น้อง ต้นไม้โบราณ ต้นมะม่วงก็ว่าสิตัดเด้พี่น้อง มันงำเขางำน้ำ ต้นใหญ่คักใหญ่แน่ ฮอดสระแล้วพี่น้องนี่ ถึงสระแล้ว ประมาณนี้ โอ้ย โป้ อย่าลง อย่าลง บักโป้ โอ้ย มา มา แอะ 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 มาเร็วๆ ขึ้นมา เดี๋ยวมึงก็ได้อาบน้ำอีกหรอก บ่อยากอาบน้ำให้อยู่ นี่แหละอยากมาเล่นสกปรกจั่งซี้ล่ะ อีโป้ พุ้น เล่นสกปรกแล้วก็หมุนเฟี้ยง <laughs> เย้ เออ มันเดินมาหาโป้เราเห็นไหมนะ ควายกับหมาที่สู้กันพี่น้องเอ้ย <laughs> ควายงงเลยโป้ ควายไม่รู้เรื่องเลยอะ ฮะ เออ ไปจัดการมันแล้ว เออ เออ ไปจัดการมัน สิว่าตัวอีหยังบ่รู้ พี่โป้ พอ พอ ปะ บักปีโป้ บักปีโป้สิกัดกันกับควายพี่น้องเอ้ย เออ ไป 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 มันไปแล้ว อย่าไปไล่มันนะ เดี๋ยวพ่อมันสิไล่สดมึงเด่นนั่น ว่ามันควายพ่อใหญ่จ้าบ่นั่น มาโป้ มาเร็วๆ อุ้ย เขามันแหลมแหลมมานะ มา มาไป ไปห้วยไปเร็วๆ มา มาเร็วๆ ลงห้วยดีกว่า <laughs> บักหมาผีบ้า หมาบ่เคยเห็นควาย โอ้ย เฮ็ดได้ส่ำนี้หนึ่งบ่ เหลืออีกครึ่งหนึ่งพี่น้อง เหลืออีกครึ่งงาน ทันแล้ว อ๋อ เพิ่นจกคูบังหันแล้วตอนนี้ ไปย่างไปเบิ่งไป ไปโป้ไป มา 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 มานี่ มานี่ เพิ่นจกคูไอ้สิเอาท่อลงแล้วพี่น้อง โป้มา เออ มาเร็ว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  มาปี้ มาปี้ มันก็เห็นหม่องน้ำห้วยคักเนาะ อยากไปลงห้วย คันว่ามาหน้าน่ะแล่นก่อนเลย ตาลีตาเหลือก ทีนี้ก็เมียที่บัดนี้ หอบแหกๆ ที่บัดนี้ อ๋อ เขาเจ้าจกไอ้นี่พี่น้องหม่องอัน นี่แหละสิใส่ท่อหม่องนี้ล่ะพี่น้องนี่ เบิ่งหน้าคู เขาเจ้าบ่ทันได้มาตัดเอาต้นยูคาตัวนี้ ขายให้เขาเจ้า 3,500 พี่น้องนี่ บ่กี่ต้นดอก สิใส่ท่อหม่องนี้ล่ะพี่น้อง ใส่ท่อประมาณ 4 นิ้ว มีคนเลยพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เอ้า อีดำมาเถอะ ไป เข้าบ้าน เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว ไป ไป เข้าบ้านก่อนพี่น้อง วันนี้ค่ำแล้ว เป็นจั่งใดแน่พี่น้อง คลิปท้องไร่ท้องนา บรรยากาศงามดีบ่พี่น้อง ฝากติชมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ คลิปบ้านๆ คลิปสไตล์บ้านนา ช่องสไตล์บ้านนา เข้าบ้านแล้วพี่น้อง